สวัสดีจ้า มาพบกับจุ๋มพาโชค มื้อนี้จุ๋มจะพาพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ มาขอขนมลาว จากพ่อปู่ฤาษีมุนีศรีแสงเพชรเนาะจ้า ประจำวันที่ 11/6/68 เนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นนะจ้า เป็นจั่งใดเนาะ พากันโชคพากันหมานบ่ ห่างกันแต้มเดียว ผิดแต้มเดียวเนาะจ้าเนาะ จั่งใดก็มาติดตามพ่อปู่ฤาษีมุนีศรีแสงเพชรคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ณ ขณะนี้พ่อปู่ฤาษีมุนีกำลังเริ่มทำพิธีเด้อจ้าเด้อ ขอเชิญพ่อปู่ฤาษีมุนีทำพิธีได้เลยจ้า
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ละวิสเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิรวาจะนัง สาธโว เม สุณันตุ พุทธัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล ยัมภะทันตา สังฆัสสะวะนะกาโล ยัมภะทันตา นะมะพะทะจะภะกะสะอุอัง
ณ ขณะนี้พ่อปู่ฤาษีก็ได้ทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วนะจ๊ะเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตพ่อปู่ฤาษีมุนีนะจ๊ะเนาะ พาพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ เพิ่นเข้าไปเบิ่งเลขน้ำตาเทียน ในบาตรนะจ๊ะเด้อ โอ้ เป็นจั่งใดเนาะ หมุนบ่ขึ้นเด้อ ขออนุญาตได้จ้ะเด้อ
เอามาเบิ่งเอา
เบิ่งกันชัดๆ เบิ่งเอา แคปเอา ตีเอาเด้อ จากอันสุดท้ายนี่ก็พ่อปู่ฤาษี อันตีให้กับพ่อแม่ผู้เพิ่นตีบ่ออก ทายบ่ออกเนี่ยจ้า ว่าเห็นเป็นตัวใดน้อ
934
จ้า
134
โอ้ ว่ามันคักแม่นบ่จ้ะ แก้โตนบ่จ้ะ งวดนี้แก้โตนบ่จ้ะ ผิดแต้มเดียวนี่เนาะพ่อปู่เนาะ
แม่น ผิดแต้มเดียว
จ้า กะซั้นจุ๋มขออนุญาตสรุปให้พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ว่าพ่อปู่ได้ตัวใดเนาะ
อ๋อ
นี่เด้อจ้าเด้อ ขนมลาว
แถมให้ 83 เด้อ ตัวหนึ่งเด้อ
83 เอา ฉันขออนุญาตเขียนก่อนเด้อจ้ะ 83 นี่เด้อจ้าเด้อ พ่อๆ แม่เบิ่งเอา แคปเอา 934 134 นี่เด้อจ้า จ้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อปู่ฤาษีอวยพรให้กับพ่อๆ แม่ๆ เพิ่นแหน่จ้า
อ้าว ให้เอฟซี ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้พากันรวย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  งวดนี้รวยรวย
จ้า สาธุ สาธุ สาธุนะจ้าเด้อ ยกย่อมือใส่หัวเอาเด้อพ่อๆ แม่ๆ จ้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับจุ๋มพาโชคแหน่เด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมาติดตามแล้ว ผู้ที่ติดตามแล้วก็ขอให้ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกงวดทุกมื้อเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า